สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง ขอบคุณ Winya พาเที่ยวนะครับนะ มื้อนี้ได้มีโอกาสเข้ามาตรงหนองบัวลำภูเนาะสิมุ่งหน้าไปทางเมืองเลยนะครับ คือจุดหมายกับพุละว่าสิขึ้นทางจังหวัดแพร่นะครับ Winya ว่าสิขึ้นไปวัดแพร่ไปไหว้พระเจดีย์นะครับนะ เขาเอิ้นว่าพระธาตุชอแฮเนาะ คนปีขานคือ Winya ไปไหว้พระธาตุชอแฮว่าสิดีแลเนาะ ก็สิอยากไปนำเนาะ บัดนี้ก็เลยคิดพ้อว่าถนนช่วงอำเภอนาดีไปอำเภออ่านาวัง ตอนนั้นนะมันก็สิเกือบปีละ Winya มาน่ะเขาเจ้ายังเฮ็ดอยู่นะครับ ยังสร้างอยู่บ่ลืมมึงพืชอยู่บ่แล้วจักเที่ยหลายปีอยู่นะครับ ว่ามันเป็นปีพุ่นล่ะ ปีกว่าๆเกือบสองปีเนาะบ่ทันแล้วจักเที่ยมายามใดก็ได้เนาะ บัดนี้ Winya ได้มีโอกาสมาก็เลยสิพาพี่น้องไปเบิ่งไปติดตามเบิ่งว่า ถนนเส้นเนี้ยจากอำเภอนาดีไปอำเภอนาวัง จังหวัดหนองบัวลำภูนี่เพิ่นเฮ็ดแล้วไปเนาะครับเนาะคือจากหนองบัวลำภูไปจังหวัดเลยได้ถนนเส้นนี้เนาะนะครับถ้าพี่น้องเคยเที่ยวก็สิฮู้เนาะ Winya เริ่มคลิปจากนี้ครับ โรงเรียนเนี่ยคำแสนนี่วิทยารังสรรค์นี่นะครับเนาะไปติดตามเบิ่งพี่น้องไปติดตามดูนะครับ ว่าเป็นยังไงถนนเส้นนี้เนาะครับ เป็นยังไงแน่ความกับความคืบหน้าของถนนเขาเจ้าเรียบร้อยไปไปดีไปเนาะถนนตั้งแต่เริ่มออกจากหนองบัวมามันดีมาตลอดไหมครับ ถนนเขาเจ้าดีมาตลอดนะครับเนาะ Winya ก็เลยอยากพาพี่น้องไปติดตามเบิ่งว่า ถนนเขาเจ้ามันเป็นยังไงแน่ปัจจุบันนี้เนาะครับเนาะมันสวยงามซ้ำใดมันดีขึ้นซ้ำใดนะครับเนาะนะครับเฮาก็สิได้เห็นนำกันมื้อนี้ล่ะนะครับถนนเขาเจ้าสิดีจังใดเนาะครับผมไปไปเบิ่งไปเบิ่งนะครับ เห็นว่าครับ ตรงนี้จุดนี้ดีแล้วเด้เนี่ยเป็นสี่เลนแล้วนะครับนะ ตรงหน้าอำเภอเนาะตรงหน้าอำเภอนะครับ ตรงหน้าอำเภอ ตรงหน้าโรงเรียนเนาะตรงหน้าโรงเรียนนะครับ ตรงหน้าโรงเรียน ตรงหน้าโรงเรียนคำแสนนะคำแสนวิทยาสรรนะวิทยารังสรรค์นะครับเนาะนะครับ ตรงนี้ Winya เคยมาเนาะก็ปรากฏว่า เป็นถนนสวนเลนนะตะกี้นะพี่น้องหรือจังใดเนาะตอนนี้ไม่มีแบรีเออร์ไหมครับ มีแบรีเออร์ตั้งเทเลอร์เลยเด้นี่แบรีเออร์ตั้งเทเลอร์เลยนี่อยู่ตรงกลางนี่เขตอำเภอนาดีเด้อเนี่ยอำเภอนาดีเนาะหนองบัวลำภูเฮานี่นะครับหนองบัวลำภูนี่แหละจังหวัดหนองบัวลำภูนะ นะครับ อืม เอ้ถนนเขาเจ้าเฮ็ดใหม่คือใดเนาะพี่น้องนี่ เอฟ ซี แถวอำเภอนาดีนะครับนะ ลองบอก Winya ในเด้อครับว่าถนนนี่เขาเจ้าเฮ็ดใหม่เนาะตีถนนใหม่ๆเยอะ ตีเส้นแดงๆพุ่นน่ะ เส้นคาบแดงๆตรงนั้นเห็นปะ เขตเขตลุกล้ำมาเลยเด้น่ะนะนะครับเขตแดงๆนะครับ ห้ามลุกล้ำออกมาเลยเด้นะตรงนั้นนะ อืมนะครับนี่แหละนี่แหละนะครับอำเภอนาดีเด้อนี่ คอยติดตามเบิ่งเป็นจังไดเนาะถนนทางให้เจ้านะครับเนาะโอ้เห็นแล้วพี่น้องปรากฏว่าเส้นขาวมุมนั่นนะครับกับเส้นแดงนั่นคือหมายถึงว่าให้รถจอดได้นะพี่น้องเห็นปะ ให้รถจอดได้มอเตอร์ไซค์รถยนต์จอดได้ สำหรับมาซื้อของต่างๆพวกเนี้ยนะครับเนาะ ที่แรกว่าห้ามล้ำเส้นเข้าไป Winya คิดว่าจังซั่นนะครับเนาะ ก็ดีครับมันก็จะมีกฎเกณฑ์ไว้นะครับมีกฎเกณฑ์ไว้ นะครับเป็นกฎเป็นระเบียบของเขาเจ้านะครับ อยู่ในเขตชุมชนก็สิอย่าฝ่าฝืนเนาะครับเนาะก็สิบ่ให้ประชาชนฝ่าฝืนเนาะไป ก็เฮาก็สิแล่นเส้นนี้ไปนะครับเนาะ แล่นเส้นนี้เข้าไป เอาไปเบิ่งครับอำเภอนาดี อำเภอนาดี นาดีเด้ครับอำเภอนาดีเด้จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับอำเภอนาดีนะครับเนาะ เนี่ย สวยงามเลยเด้นี่ ก็สิแคบจักหน่อยนะพี่น้องเนาะเป็นตลาดเนาะ ก็เครื่องมาเป็นตลาดมันก็สิเป็นถนน ดังเดิมแหละ มันก็เป็นซีเลนนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าสิ่งปลูกสร้างคือออกมาหลายแต่ตรงเสาไฟนะ มันก็อยู่ในเขตเสาไฟกับเจ้าวะเนาะเขตทางหลวงนั่นแหละพี่น้อง เนาะปรากฏว่าดีขึ้นก็เก่านะนี่พี่น้องหรือว่าจังใด ถ้า เอฟ ซี ทางหน้าดีนะครับก็ อ่า ได้ชมอยู่ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาให้ Winya ทราบด้วยนะครับว่าถนนนี้เขาเจ้าเฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดช่วง ช่วงหลังๆนี่เนาะครับบ่แม่นบ่แม่นแต่โดนเนาะพอ Winya มาปีนึงก็ยังยัง ก็ยังปรากฏว่าบ่ทันได้เฮ็ดแหมครับ มาช่วงนี้ก็ปรากฏว่าเฮ็ดแล้วแล้วเนาะครับเฮ็ดแล้วเบิดแล้ว นะครับ เฮ็ดแล้วเบิดแล้วนะนะครับเนาะ อืม เนี่ยเห็นไหมมี barrier ตั้งตรงกลางไหมครับพี่น้องเอานี่ ข้อแตกต่างคือข้อสังเกตนะครับเนาะ ก็ตรงอ่ะ เนี่ยนะครับเนี่ยมีมี barrier ตั้งตรงกลางมันปะ ระหว่างอ่า เขาเอิ้นว่าไงคันทันคันแถว แถวนั้นเขาจะเอิ้นร่องกลางถนนเนาะเขาเอิ้นว่า นี่นี่ตรงนี้เห็นว่าโอ้ยแล้วเบิดแล้วพี่น้องแล้วเบิดแล้วครับ Winya เป็นปีนะครับว่าเป็นปีแหละจังจังได้มานี่ครับ ถึงได้มาที่นี่เนาะ อำเภอนาวังของอำเภอใหญ่อำเภอนาดี มุ่งหน้าไปสู่อำเภอนาวังเด้อครับเด้อนี่นะ โอ้ยแล้วแล้วถนนเขาเจ้าแล้วเบิดแล้วเนี่ยงามพร้อม สวยงามเลยนี่ นะครับ สวยงามสวยงาม โอ้ยสุดยอดเลยครับสุดยอดเลยเป็นถนนสี่เลนบักกวงเลยบานนี่ นะครับพี่น้อง ก็ขอสรุปด้วยนะครับ อ่า จากอำเภอ จากตัวจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับมาอำเภอนาดีกับถนนกว้างบึ้งมาเลยล่ะนะครับเป็นคอนกรีตอย่างดีเลยนะครับ จากอำเภอนาดีไปอำเภอนาวังสิเป็นจังได นี่แหละครับกำลังติดตามอยู่ตอนนี้แหละพา เอฟ ซี มาติดตามเบิ่งนะครับ ของขายมากมายเลยโอ้ ก็เจริญขึ้นไปหลายเลยมากเลยครับพุ่นถนนทางปื้ย โอ้ยงามแล้วพี่น้องถือว่างามเลยนะครับถือว่างาม นะครับ นี่ จุดนี้คือสพอเนาะ นี่สถานีตำรวจภูธรนี่นะครับอยู่จุดนี้นะครับ นี่หน้าอำเภอนะครับเนาะ นี่ นะครับหน้าอำเภอ นะครับ แล้วก็นี่สุโรงพยาบาลเนาะอยู่ซ้ายอยู่ขวามือ Winya นี่ครับ โรงพยาบาลนะครับ โอ้ยกวงขวางแล้วพี่น้อง โอ้ยสวยปิ๊บเลยบาดนี่ เอาไปเบิ้งพี่น้องคอยติดตามมั้งครับติดคอยติดตามดูเด้อนี่ นะครับว่าถนน หมายเลขยังบาทนี่หมายเลขยังบาทนี่ถนนน่ะลืมเบิ้งหมายเลขถนนนะครับ หมายเลขถนน อืมหมายเลขถนนนี่ยังเนาะพี่น้องเหรอ โอ้ยลืมเบิ่งหมายเลขถนนออกจากอำเภอเพิ่นออกมานะ นะครับบ่ทันได้บอกดอกพี่น้องหันบ่เห็นเนาะเห็นแล้วจังสิบอกพี่น้อง เดี๋ยวมันสิผิดพลาดไปเนาะข้อมูลมันสิผิดพลาดไปเนาะ นะครับ คือเริ่มคลิปจากอำเภอนาดี ไปแมงอำเภอ นาวังนะครับเนาะ ถนนเส้นนี้นะครับบ่ฮู้จักโอ้นี่เด้สองหนึ่งศูนย์นี่เด้นะครับนะ สองหนึ่งศูนย์นะครับเด้อหมายเลขถนนนะครับสองหนึ่งศูนย์ หมายเลขทางหลวงนะครับ สองหนึ่งศูนย์นะครับ โอ้ยงามขนาด งามขนาดเลย กว้างขวางเลยนะครับ กว้างขวางเลยทีเดียว เปิดป้าดตรงเดียวเลยพี่น้อง ปฏิโทปฏิโทปฏิถึงคอนกรีตปุ่นเนี่ยครับ เทคอนกรีตปุ่นเนี่ย บ่แม่นธรรมดาเด้นี่ บ่แม่นลาดยางทับบ่ซ้ำเด้เป็นเทคอนกรีตเด้เด้พี่น้อง โอ้ยงามแล้วพี่น้องงามแล้ว นี่แหละครับพี่น้อง เหตุผลที่ Winya พาเที่ยว พาไปชมถนน พาไปเบิ่งถนนแต่ละอำเภอแต่ละจังหวัดไปเชื่อมกันเนี่ย ก็ย้อนว่าแบบนี้ล่ะ เพราะว่าส่วนมากเนี่ยผู้เขาเจ้าใส่รถใส่ถนนหรือว่าพี่น้องประชาชน ส่วนมากนะครับจะมีรถ ส่วนตัว ซะส่วนมากเลยนะครับ เดินทางไปใส่ไปใส่กันติดตามคลิป Winya กับสิรู้นะครับเนาะ จะได้รู้ว่าถนนเส้นไหน จากไหนไปไหนเนี่ยเฮ็ดจังไดดีไปเอาจังถนนเส้นเนี่ย Winya บ่ได้มาประมาณปีนึงแล้วเนี่ย คือตอนนั้นมาเที่ยวดูอีหลีครับมามาเส้นนี้ดูแต่เขาเจ้าบ่ทันแล้วจักเที่ยถนนนะครับเฮ็ดอยู่บ่เฮ็ดอยู่ตลอดอะนะ มายามใดก็เฮ็ดอยู่ตลอดนะมาเที่ยวนี้สิเป็นจังไดนะครับ พี่น้องเห็นแล้วเนาะถนนสวยงามมากดีมากนะครับป๊าดพี่น้องเอ้ยบ้านนี่ดีใจนำได้ยามคืนคือสว่างไสวนะครับเสาไฟเพิ่นไหมดูป๊าดปื๊ดพี่น้องปาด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 รถไปนะครับโอ้ยมาบ้านนี้พี่น้องเด้อหมายเลขถนนเนาะทางหลวงหมายเลขถนนสองหนึ่งศูนย์นะครับเห็นแล้วนะครับนี่ป้ายข้างหน้าเพิ่นว่าจังไดเนี่ยจังหวัดเลยจังหวัดเลยเจ็ดสิบกิโลเนี่ยอำเภอวังสะพุงห้าสิบกิโลห้าสิบเอ็ดกิโลเนี่ยไปเบิ่งถนนนี่ยาววะนะครับเอา Winya เสียเป็นตะทอดนะครับเนาะอ่าคลิปนี้อาจสิไปจบตรงอำเภอนาอำเภอนาวังเนาะอำเภอนาดีไปอำเภอนาวังถนนเขาเจ้าสวยงามมากออนซอนหลายเลยนะออนซอนถนนอำเภอนาดีไปอำเภอนาวังนะครับเขตหนองบัวลำภูนะครับเขตจังหวัดหนองบัวลำภูถนนเขาเจ้าเป็นคอนกรีตบักงามเลยเสาไฟกับปาติโทปาติทึงเลยตลอดทางเลยนะครับเนาะโอ้โหโอ้โหไม่ธรรมดาอือหืออือหือไม่ธรรมดาโอ้โหโอ้โหบ่ธรรมดาพุ่นน่ะป๊าดมองยูเทิร์นเขาเจ้าก็เฮ็ดสลูหลาเลยเห็นบ่พี่น้องแหวกเข้าไปพุ่นน่ะยูเทิร์นป๊าดสุดยอดสุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ยเห็นแล้วมักหลายแล้วถนนเขาเจ้าตึกใจแห้งปฏิโทปฏิโทพี่น้องเอ้ยเด้อพี่น้องแต่พี่น้องเดินทางจากหนองบัวลำภูไปเมืองเลยนี่บ่ต้องห่วงเลยครับถนนงามปิ๊บเลยนะจากหนองบัวมาอำเภอนาดีก็งามมาตลอดทางนะครับดีมาตลอดทางจากอำเภอนาดีไปอำเภอนาวังก็งามคือที่เห็นนี่นะครับเบิ่งดูเสาไฟเขาเจ้าฟึบเลยครับงามตลอดเลยพี่น้องป๊าดตะกี้ Winya มาดูๆเนาะมาปีใดก็บ่ทันแล้วมาปีใดก็บ่ทันแล้วมาปีนี้หกเจ็ดแล้วจอยนะครับเขาเจ้าอาจจะมีสัญญาเนาะสัญญากันเนาะสัญญาเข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 าเรียกว่าสัญญาไอ้ สัญญาแต่ละช่วงนะครับแต่ละบริษัทที่ที่ทำสัญญาว่าจ้างเนาะ แต่ละว่าจ้าง กำหนดเวลาเสร็จปีไหนในสัญญานะครับในสัญญาจ้างเห็นบ่ เห็นบ่ครับ ถนนหนทางตรงนี้มีสะพานหลายๆอยู่ตรงนี้บ่เห็นแล้วสะพานเขาเจ้าเฮ็ดดีเบิดแล้ว เบ้ย มองนี่เนี่ยมองสะพานตรงนี้นี่เนี่ยเขากำลังสิข้ามนี่ครับตรงเนี้ย มายามไหนนี่รถติดหลายเลยอยู่เนี่ยเบิ่งแล้วแล้วพี่น้อง ปาด คุณน่ะ แล้วมิดจัดแล้วนะครับพี่น้อง แล้วมิดจัดแล้วแซวดีงามเลยล่ะไป ปาดพี่น้องบ่ได้เว้าเล่นเลยเด่น บ้านนี่เสาไฟอยู่กลางถนนนี่พี่น้องสังเกตบ่ มาหลายโพดหลายโพดแท้ พี่น้องมางามคนงามโพดแต่งามขึ้นคือสิ คือสิสว่างแต่ไฟเนาะ ซับกลางเว้นบนตัวนี้ นะครับ ปาดติโต ปาติโทปาติโทปาติถึง โอปาติถึงโอปาติถึงโอปาติโท อืม สิบล้อเพิ่นคือ บ้านเลนนี่เนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย หมายเลขทางหลวงนะครับทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งศูนย์นะครับ มุ่งหน้าไปทางอำเภอนาวังนะครับ จากอำเภอนาดี มุ่งหน้าไปอำเภอนาวังนะครับ ถนนเขาเจ้าเสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ถนนงามงามอ่อนซอน อ่อนซอนถนนเส้นนี้เขาเจ้าเฮ็ดแล้วละงามพี่น้อง นะครับ งามหลายงามหลาย งามหลายงามหลายอีหลีอีหลอเบิ่งดูพี่น้องเป็นคอนกรีตจังดีเลย นะครับ หญ้าสิแสดงว่าหญ้ามันเป็นหน้าแล้งก็เลยบ่ขึ้นเนาะหน้าฝนสิขึ้นดีอยู่ หญ้าป่านนี้มาอ่อนซ่อนเสาไฟนี่พี่น้อง ยาวเลยแหม ปื้ย นะครับ สุดยอดนะครับ นี่แหละครับเขาเจ้าเฮ็ดถนน เพื่อ รองรับรถของประชาชนที่มันมากขึ้นทุกมื้อนะครับเนาะ แล้ว ความถนนความสวยงามของถนนก็เกิดขึ้น คนเดินทางก็สิได้สะดวกสบายขึ้นนะครับเนาะ รวดเร็วขึ้น นะครับ เบ้ย พ่อใหญ่ครับขับรถเท่ให้ว่างั้น ป๊าดพี่น้องเสาไฟตั้งแต่อำเภอนาดีมา ไปฮอดอำเภอนาวังเนี่ยเนี่ยเข้าเขตอำเภอนาวังเด้อครับนี่ เบิ่งดู งามส่ำใดนี่ เห็นบ่ เออ นี่ เทพศิริ อืม นี่ครับ ป๊าดบ่เว้าเล่นนี่พี่น้องงามอีหลีเลย นะครับ ถนนเขาเจ้างาม สวยงามมาก นะครับ สวยเด่นเป็นประกายเลยพี่น้อง สุดยอดมากเลยนะครับ ป๊าดออนซอน ออนซอนนะครับออนซอนถนนจากอำเภอนาดีไปอำเภอนาวัง ออนซอนหลายเด้อ นะครับ ออนซอนแฮง นะครับ ออนซอนแฮงหลาย ป๊าดภูเขาโจโกอยู่ข้างหน้าพุ่นพี่น้อง งามหายวิวงามหาย ฮอดอำเภอนาวังแล้วเด้อพี่น้องนี่เบิ่งดู ยาวตลอดเลยนะครับถนนเจ้าดีเลยนะครับเนาะ พี่น้องบ่งบอก ให้ฮู้ว่าดีมากๆเลยถนนเจ้านะครับนะ นะครับ คลิปนี้ พาพี่น้องมาออนซ่อน สะพานนี้สะพานนี่ก็ตีก็ตีตีได้พี่น้องนี่ตรงนี้ ตอนนี้แล้วเรียบร้อยสะพานห้วยพะเนียงนี่ครับเนี่ย ป๊าดห้วยพะเนียงนี่ครับนะ โอ้ห้วยพะเนียงนะ นะครับนี่แหละเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเบิ่งดู งามเอาเรือหลายงามเอาอีหลีอีรอกระดอกกระเดียเลย โอ้ยพี่น้อง นะครับ ก็ก็ออนซ่อนถนนเขาเจ้านำครับ เบิ่งดูไฟทางเขาเจ้านี่ตั้งแต่อำเภอหน้าหน้าหน้าดีมาฮอดอำเภอนาวังนี่นี่ครับเนี่ยอำเภอนาวังอะเด้อนี่ นะครับระยะทางบ่ไกลกันนะครับ เอาสองอำเภอนี่นะครับ ห่างกันประมาณยี่สิบโลได้ปะประมาณสิบกิโลได้นะครับเพียนี่นี่นี่ครับ อำเภอนาวังเด้นี่ เบิ่งดูครับ สุดยอดนี่ นะครับ อาด บ้านนี้แห่งถนนกว้างๆบ้าน แห่งแห่งเจริญไปเลยนะครับเนาะความเจริญน่ะ มองเห็นได้ชัดนะครับเนาะ การเดินทางของพี่น้องประชาชนก็สะดวกสบายขึ้นนะครับเนาะ ก็สะดวกสบายขึ้น โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง สุดยอด สุดยอดอีหลีอีหลอกระดอกกระเดียนะครับนะ คุณนะ โอ้ยก็ดีแท้เนาะงามแท้เนาะเห็นว่าพี่น้อง ความเจริญก็ก็มองเห็นได้ชัดนะครับ ผู้ใดว่าถนนบ่สำคัญนี่ Winya ขอ ขอ คัดค้านเด้อว่าถนนนี่สำคัญที่สุดนะครับเพราะว่ามันรองรับความเจริญ การเดินทางของพี่น้องประชาชนสิได้เร็วขึ้นบ่ว่าสิไปเฮ็ดหยังนะครับก็ก็ดีขึ้นรวดเร็วขึ้นนะครับ งานการที่เฮาเฮ็ดมันก็ต้องได้เพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนว่าเฮาใช้เวลาเดินทางแต่กี้ประมาณมื้อหนึ่งนี่ ถนนยังดีนี่ ชั่วโมงกว่าๆฮอดนะครับถนนดีๆเนาะชั่วโมงกว่าๆหรือสองชั่วโมงนี่ฮอดปั๊บเด้ร้อยกิโลสองร้อยกิโลนี่ นะครับ แล่นเฮ็ดทำเวลาได้เร็ว นะครับการทำงานเนี่ยเขาก็สิเร็วขึ้นนะครับ บ่ชักช้าคือเก่า นะครับ อ่าตัวอำเภอเพิ่น นะครับนี่ยังเพิ่นเขียนว่าจั่งใดอยู่ด้านนี้ นี่ เห็นบ่นี่ นี่ เห็นบ่นี่ครับ เพิ่นเขียนว่าจั่งใดนี่ นาวัง เมืองอารยะเกษตรกรติ อ่ะฮักนะนาวังโอ้ยนี่นะครับพี่น้อง โอ้ เห็นบ่ครับ นี่แหละครับเนาะอำเภอนาวังนะครับ ก็ขอบอกพี่น้องเลยว่าถนนสวยงามมากๆนะครับ นะครับสวยงามแล้วสุดยอดเลยนะครับ เอาคลิปนี้คิดว่ามีประโยชน์หรือว่าชมแล้วได้ความรู้ นะครับหรือพี่น้องได้มีโอกาสได้เดินทางมาติดตามคลิป Winya ก็สิฮู้ว่าโอ้ยถนนจากอำเภอหนองบัวลำภูไปอำเภอนาดีดีแล้ว จากนาดีปะไปอำเภอนาวังก็ดีแล้ว แล้วต่อไปจากอำเภอนาวัง ไปอำเภอสุวรรณคูหาหรือไปอำเภอ อ่า อำเภออย่างน้อเดี๋ยว อำเภอ อย่างน้อข้างหน้าสุวรรณอย่างก็ครับ อ่าเดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับเนาะคลิปต่อไปไปติดตามนะครับคลิปต่อไปเลยนะครับ นะครับคลิปต่อไปนะพี่น้อง Winya สิพาไปจากอำเภอนาวังไป อำเภออย่างน้อข้างหน้าเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวคงสิเห็น นะครับว่าเป็นจังไดถนนหนทางให้เจ้าต่อไปหันเนาะ สิสวยงามจังไดนะครับเนาะติดตามไปเลยนะครับอำเภอ เอาอำเภออย่างน้อพี่น้องจำบ่ได้ เดี๋ยวค่อยติดตามนะพี่น้องเนาะ ค่อยติดตามเบิ่งว่าสิเป็นจังไดนะครับตอนนี้อยู่อำเภอนาวัง เบิ่งสะพานลอยเบิ่งแบรีเออร์อยู่กลางถนนเขาเจ้าเฮ็ดดีมากสวยงามมากยามคืนนี้ อ่าเหลืองๆที่เราเห็นนี่บ่แม่นหยังเด้นี่แสงสะท้อนนะครับแสงสะท้อนที่ว่าสะท้อนเหลืองๆอ่ะนะสี ส้มๆน่ะนะปาดออกมาให้เราเห็นเบิด ตรงใดระยะถนนตรงใดระยะ เส้นกลางถนนอยู่มุมใดจังไดเฮาสิเห็นเบิดนะครับเนาะ นะครับโอ้มันสิยาวตัวพี่น้องนะเอาต่อเนื่องเด้อพี่น้องคลิปต่อไปพาพี่น้องไปฮอด อ่าไปแถววังสะพุงพุ่นละเนาะมุ่งหน้าทางอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยพุ่นละนะครับเนาะ คอยติดตามนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ